สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทัศนะนะครับซึ่งเขียนโดยคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด เป็นฉบับวันอาทิตย์ที่ 6 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณชัชรินทร์ให้ชื่อว่าแด่พระพุทธองค์ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณชัชรินทร์บอกว่าอย่างนี้ครับ ยิ่งกว่าการดวลปืนในหนังคาวบอยอเมริกันเอาเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับการดวลจรวด ดวลขีปนาวุธในตะวันออกกลาง ช่วงระหว่างนี้ ในเมื่อคุณปู่อิสราเอลเนี่ยท่านดอดเข้าไปลอบฆ่าลอบสังหารพล่าชีวิตใครต่อใคร ไม่ว่าในฉนวนกาซาซีเรีย เยเมน เลบานอนและก็อิหร่าน คุณน้าอิหร่านเนี่ยท่านก็เลยถือสิทธิ์ที่จะตอบโต้ แล้วก็เอาคืน ส่งจรวดไฮเปอร์โซนิกไม่รู้จะกี่ร้อยต่อกี่ร้อยลูกถล่มภาคเหนือภาคกลาง และก็ภาคใต้ของอิสราเอลชนิดที่น่าจะอ่วมอรไทยกันไปมิใช่น้อยนะครับ ส่วนในยุโรปตะวันออกยิ่งน่าตื่นเต้นน่าหวาดเสียวไปกันใหญ่ เพราะว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะใกล้ๆถึงขั้นคิดจะดวลนิวเคลียร์ไปเลยก็ไม่แน่นะครับ ยิ่งถ้าพวกโลกตะวันตกอันมีคุณพ่ออเมริกาเป็นผู้นำ ไม่คิดที่จะฟังคำประกาศ และก็คำเตือนของคุณน้ารัสเซียที่เพิ่งจะปรับปรุงหลักนิยมการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไปเมื่อวันสองวันมานี้เนี่ย ยังคงสนับสนุนให้ตัวตลกหรือว่าตัวแทนอย่างยูเครนใช้ขีปนาวุธที่ฝ่ายตะวันตกมอบให้เนี่ยยิงเข้าไปในดินแดนรัสเซียหรือเบลารุสแล้วก็ โอกาสที่จะ เตรงเตรงเตรงตรอย ไฟไหม้หอยดังพลึบ ย่อมมีความเป็นไปได้สูงเอามากๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ใช่แต่เพียงบ้านเขาเท่านั้นที่เกิดเรื่องเกิดราวอุตลุดชุลมุนวุ่นวาย เพราะสำหรับบ้านเราก็ดูจะยุ่งยุ่งอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แต่เฉพาะน้ำท่วมโคลนถล่มไฟไหม้คลอกเด็กๆตายนับเป็นสิบๆเท่านั้นนะครับ แต่เห็นว่าใครต่อใครเนี่ยชักจะเริ่มคิดคิดจะหักจะโค่นท่านนายกรัฐมนตรีคุณหลานอุ๊งอิ๊งขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ถึงขั้นคุณพี่สำราญรอดเพชรของหมู่เฮาเนี่ยต้องหยิบไปพาดหัวปกในรายการทีวีของไทยโพสต์ว่ากำลังเกิดรายการเช็คบิลข้ามปีเอาเลยถึงขั้นนั้น โดยผู้ที่คิดจะเช็คในแต่ละรายคงต้องยอมรับว่าออกจะ น่ากลัวน่าเกรงไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะระดับอาเฮียอย่างสนธิลิ้มหรือว่าคุณน้องจตุพรตุ๊ตู่รวมทั้งอีกหลายรายที่ตามกันมาเป็นพลวนๆภายใต้บรรยากาศทำนองนี้เนี่ยเลยอดไม่ได้นะครับที่จะต้องหวนไปคิดถึงบทกลอนของอาจารย์เรืองอุไรกุศลาสัย ที่ท่านถอดความมาจากบทกวีชื่อว่า To the Buddha หรือแด่พระพุทธองค์ บทกลอนที่ว่านี้เนี่ยขึ้นต้นด้วยอารมณ์และก็ความรู้สึกอันสุดแสนจะสลดหดหู่ ดังข้อความที่บอกว่าอนิจจาโลกาณคลานี้ ช่างเหลือที่ ทรหวนปั่นป่วนคลั่ง ทรมาพยาบาทอาฆาตชัง กระทบกระทั่งขัดแย้งระแวงใจ ช่างทารุณกลุ่นกลึงด้วยครึ่งโกรธ ไม่สิ้นสุดหฤโหดหรือไฉน วิถีทางโลกาน่าเศร้าใจ ด้วยบ่วงใยโกงคดกบฏกัน อีกบ่วงโลภแลสลับสุดซับซ้อน ทั้งยุ่งเหยิงยอกย้อนกระไรนั่น นี่เป็นบทกลอนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นความรู้สึกแบบที่เราท่านๆหรือว่าบรรดาพลโลกทั้งหลายในกำลังซึมซับและก็ซึมซาบอยู่ในทุกวันนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องสามารถแก้ไขเยียวยาให้เปลี่ยนแปลงจากสภาพที่เป็นอยู่ได้ง่ายๆเนี่ย ก็คงไม่ต้องเสียเวลามาเขียนบทกลอนบทกวีแด่พระพุทธองค์ให้ต้องเมื่อยมือเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว แต่ยังว่านั่นแหละครับ ไม่ว่าบ้านเราบ้านเขาอะไรที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันออกจะแก้ยากแก้เย็นหรือแทบจะไม่เห็นทางแก้ทางออกทางไปเอาเลยก็ว่าได้ ยิ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในสภาพไม้ใกล้ฝั่งเต็มทีอย่างอันตัวข้าพเจ้าเอง ที่แม้จะผ่านการเฉียดตายมาแล้วเป็นปีๆแต่โดยสังขารกับร่างกายยังไม่ถึงกับฟื้นคืนสภาพพอที่จะไปคิดแก้โน่นแก้นี่แบบผู้ที่ยังพอมีฤทธิ์มีเดชมีพลานุภาพทั้งหลาย อีกทั้งโดยอารมณ์โดยความรู้สึก มันอาจจะเลยพ้นไปจากสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือต้องการ และสิ่งที่ตัวเองไม่ปรารถนาหรือไม่ต้องการ ที่เป็นตัวก่อให้เกิดการปรุงแต่งไปกับอะไรต่อมีอะไรที่โผล่เข้ามาทางประสาทสัมผัสทั้ง5ไปได้ด้วยกันทั้งสิ้น และถือเป็นของแสลง สำหรับความสงบ ความเย็นอันเป็นสิ่งที่เหมาะสมสอดคล้องสำหรับผู้ที่ใกล้จะไปแหล่มิไปแหล่ทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้นี่เอง เลยทำให้บทกลอนหรือบทกวีแด่พระพุทธองค์เป็นอะไรที่ซาบซึ้งตรึงใจเอามากๆจนอดที่จะหวนรำลึกนึกถึงขึ้นมาไม่ได้ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่ว่าเอาไว้ว่า ทรงโปรดด้วยช่วยให้ผู้จักสุมอด บันดาลปลอดโปร่งสับกลับแจ่มใส ขอชีวิตกลับคืนเพื่อชื่นใจ แก่ผู้ไร้พลังจิตไม่มิดมอน โอ้ว่าข้าแต่พระจอมเกล้า พระเป็นเจ้าอิสรามหาสอน ทรงสงบระงับดับอาวรณ์ขอพระพรกรุณามหาธิคุณ ได้โปรดทรงกวัดไกวเสียให้สิ้น สิ่งมนทินมัวหมองอย่าปองหนุน เพื่อดวงจิตโลกาไม่ทารุณ แม่นมนูนบริสุทธิ์วิมุตติเอ่ย หรือพูดง่ายๆว่าด้วยสภาพความเป็นไปของโลกไม่ว่าบ้านเขาบ้านเราทุกวันนี้คงมีแต่ต้องหาทางสวดมนต์ภาวนากันไปตามสภาพนั่นแหละสหายเอ้ย